แมนยู108สวัสดีครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ
ล่าสุดเทนฮากเผยเหตุผลที่คว้าโจชัว เซิร์กเซ่เสริมทัพถูกใจตรงไหนกัน โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะเสริมทัพแข้งรายแรกเข้ามาคือ โจชัว เซิร์กเซ่กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ มาจากโบโลญญาด้วยค่าตัว 42.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,700 ล้านบาท ดาวเตะวัย 23 ปี ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นที่แล้ว เซเรียอา โดยยิงไป 11 ประตูและทำ 5 แอสซิสต์ ช่วยให้โบโลญญาจบที่อันดับ 5 คว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ และติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปเล่นยูโร 2024 กระทั่งล่าสุดหลังจากที่จบเกม ปีศาจแดงแพ้โรเซนเบิร์กไป 0-1 ในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่นอร์เวย์ กุนซือชาวดัตช์ได้เปิดใจถึงเหตุผลในการคว้าตัวของเซิร์กเซ่เข้ามาเสริมทัพไว้ว่า เขาเป็นนักเตะที่สามารถเชื่อมเกมได้ ครองบอลได้ มีไอเดียในการสร้างสรรค์เกมที่ดี และยังสามารถเลี้ยงบอลได้อย่างคล่องแคล่ว แน่นอนว่าคุณสมบัติเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่แตกต่างจากกองหน้าคนอื่นๆ ซึ่งเรากำลังตามหาอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราปรับแท็กติกได้หลากหลายขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี เพราะจะทำให้เพื่อนร่วมทีมได้ประโยชน์จากทักษะส่วนตัวของเขา โดยนอกจากนี้ทางสื่อยังได้เผยค่าเหนื่อยของมาไตเดลิกหลังมีข่าวดีลส่วนตัวกับแมนยูได้แล้ว สื่อหลายเจ้านะคะพร้อมใจกันคอนเฟิร์มว่ามาไตเดลิกปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์โอเคสัญญาส่วนตัวกับแมนยูได้แล้ว รอเพียงคุยเรื่องค่าตัวกับบาเยิร์นมิวนิกเท่านั้น ความคืบหน้าระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับมาไตเดลิกปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของบาเยิร์นมิวนิกขยับเข้าใกล้มากกว่าเดิม หลังจากที่มีข่าวว่าเจ้าตัวได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย โดยตอนนี้ปีศาจแดงยังไม่บรรลุข้อตกลงทั้งหมดกับบาเยิร์นมิวนิกแต่การเจรจายังดำเนินอยู่ ตามที่นักข่าวที่เชื่อถือได้อย่างนิกเซมาลาโลระบุว่าเดลิกจะได้รับเงินค่าเหนื่อยอยู่ที่ 170,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งทำให้เขาอยู่อันดับที่ 8 ในรายชื่อแข้งผู้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสร พร้อมคาดว่าเขาจะเซ็นสัญญา 5 ปีที่โอลด์แทฟฟอร์ด และกลับมาร่วมงานกับเอริค เทนฮากอีกครั้ง เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สมัยอยู่ที่อาแจ็กสำหรับความคืบหน้าของสองสโมสรมีรายงานว่าบาเยิร์นใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยจะมีการหารือเกี่ยวกับโครงสร้างของการชำระเงินเป็นส่วนใหญ่ และล่าสุดทางสื่อก็ได้ยังได้คอนเฟิร์มอีกว่าเลนี่โยโรบินมาอังกฤษเพื่อตรวจร่างกาย ซึ่งเป็นข่าวดีของแมนยู โดยสองสื่อนามกระเดื่องอย่างฟราบิซิโอ โรมาโนและเดวิด ออสติน นักข่าวฟุตบอลคนดังพร้อมใจกันคอนเฟิร์มว่าเลนี่ โยโรกองหลังดาวรุ่งของลีลกำลังบินมาอังกฤษเพื่อตรวจร่างกายและคุยเงื่อนไขสัญญาแล้ว โดยฟราบิซิโอ โรมาโนและเดวิด ออสติน สองนักข่าวฟุตบอลคนดัง พร้อมใจกันแถลงว่าเลนี โยโรกองหลังดาวรุ่งของลีลบินมาอังกฤษเพื่อตรวจร่างกายและคุยเงื่อนไขกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว โดยเดวิด ออสติน ระบุว่าเลนี่ โยโรบินไปอังกฤษเพื่อเข้ารับการรักษาทางการแพทย์ บวกกับสรุปเงื่อนไขส่วนตัว ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเดินหน้าการเซ็นสัญญา แข้งจากลีลให้เสร็จสมบูรณ์ กองหลังอายุ 18 ปี ที่เป็นที่ชื่นชอบในตอนแรกเรอัลมาดริด แต่ลีลยอมรับการเสนอราคาเบื้องต้นที่ 62 ล้านปอนด์จากแมนยูยังคงทำงานที่ต้องทำ แต่ตอนนี้ใกล้จบแล้ว ขณะที่ฟราบิซิโอ โรมาโนแจ้งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจองการเดินทางและการแพทย์ให้กับเลนี่ โยโรแล้ว วางแผนพร้อมหลังจากบรรลุข้อตกลงกับลีลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสำหรับค่าตัวที่ 50 ล้าน บวก add-on 12 ล้าน ยังมีงานที่ต้องทำเพื่อทำข้อตกลงให้สำเร็จ แต่ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจได้ตัวแล้ว และนอกจากนี้เรามาส่องตัวเลขค่าเหนื่อยของโจชัว เซิร์กเซ่กันว่า ดาวยิงคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับมากที่สุดเป็นอันดับที่ 11 ของสโมสรกันเลยทีเดียว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะเสริมทัพแข้งรายแรกเข้ามาคือ โจชัว เซิร์กเซ่กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาจากโบโลญญาด้วยค่าตัว 12.5 ล้านยูโร ประมาณ 1,700 ล้านบาท โดยดาวเตะวัย 23 ปีคนนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นที่แล้วที่เซเรีย อา โดยยิงไป 11 ประตูและทำ 5 แอสซิสต์ช่วยให้โบโลญญาจบอันดับ 5 และคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จและติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปเล่นยูโร 2024 ขณะที่ค่าเหนื่อยของเซิร์กเซ่มีการเปิดเผยออกมาว่าเจ้าตัว ได้รับนั้นอยู่ที่จำนวน 105,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มากสุดเป็นอันดับที่ 11 ของสโมสร โดยเป็นรอง 3 แข้งที่รับมากสุดเป็นอันดับ 10 ร่วมกันที่จำนวน 120,000 ต่อสัปดาห์ อย่างวิกเตอร์ ลินเดเลิฟ กองหลังชาวสวีเดน ลิซันโด มาร์ติเนส เซนเตอร์ ชาวอาร์เจนตินา และองเดร โอนาน่า นายทวารชาวแคเมรูน และล่าสุด แฟนผีแดงได้เฮสนั่นจริงๆ เพราะว่าแมนยูปิดดีลสอยเลนี่โยโรจากลีลเรียบร้อย ฟาบริซิโอ โรมาโนเยียวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแมนยูปิดดีลคว้าตัวเลนี่โยโรแนวรับอนาคตไกลจากลีลได้เรียบร้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษปิดดีลคว้าตัวเลนี่โยโรเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของลีลเป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าว แวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้ โดยโรมาโนคอนเฟิร์มผ่าน X หรือทวิตเตอร์พร้อมวลีเด็ด Here we go ว่าโยโรย้ายซบปีศาจแดงแน่นอนแล้ว และตอนนี้นักเตะผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายส่วนแรกเรียบร้อย และจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติม ก่อนจะหลดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเวลา 5 ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน ปี 2029 สำหรับดีลของดาวเตะวัย 18 ปี ได้บทสรุปที่ 50 ล้านยูโร หรือประมาณ 2,000 ล้านบาท บวกโบนัสจำนวนมาก ขณะที่เดวิด ออสติน อีกหนึ่งผู้สื่อข่าวคนดังเผยว่าดีลนี้มีมูลค่ารวม อาจสูงถึง 70 ล้านยูโร หรือประมาณ 2,800 ล้านบาทกันเลยทีเดียว